เทียบให้เห็นกันชัดๆ ทำไมความดังของน้องอุ๋งอิ๋ง น้องฮักแพง และกับน้องโซเฟียเนี่ย ถึงดังแตกต่างกันค่ะพี่น้อง ทั้งๆที่สามคนนี้น้องอยู่ในวงเดียวกัน แต่มื้อนี้ที่ซิมาเว้านี่ก็คือบ่ได้เป็นการเปรียบเทียบว่าผู้ใดดีกว่าผู้ใดนะคะพี่น้อง เป็นการเอ่อพูดถึงการที่น้องทั้งสามเนี่ยมาอยู่ในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ทุกคนมีที่มาที่ไปต่างกัน มื้อนี้สาวบัวแบนะคะ ก็อยากมาพูดถึงเกี่ยวกับความดังของน้องทั้งสามคน ซึ่งกำลังมีกระแสอยู่ตอนนี้ในโลกโซเชียล และเป็นเบอร์ต้นๆของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง น้องโซเฟีย และคนล่าสุดก็คือน้องฮักแพงค่ะพี่น้อง อันดับแรกนะคะ สาวบัวแบขอเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งก่อน น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำไมมีความดังที่แตกต่างจากคนอื่น ถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งแต่คณะหมอลำหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยยังบ่ทันได้มีกระแสในโลกโซเชียล ตอนนั้นคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเกือบเกือบที่สิบ่ค่อยมีชื่อเสียง ถือว่ามีอยู่แต่ว่าก็บ่ทันโด่งดังหลาย และบอสโจก็บอกว่าครั้งหนึ่งก็เคยเกือบที่สิยุบวงไปแล้ว แต่กลับมาได้เพราะกระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีคนรู้จักมากขึ้น อุ๋งอิ๋งเริ่มต้นจากศูนย์ และไม่มีอะไรมาเลย แม้กระทั่งชุดลำก็ต้องได้ยืมพี่ๆศิลปินในวง เพราะเนื่องจากตอนนั้นน้องค่อนข้างลำบากค่ะ อุ๋งอิ๋งเกิดมาจากความลำบาก และไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองแม้แต่วันเดียว อุ๋งอิ๋งร้องก็เป็นเสียงมีเอกลักษณ์ ลำก็มีเอกลักษณ์ แต่ที่น้องบ่ได้นะตอนนั้นก็คือเต้น เออ น้องก็มาฝึกมาหัด อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีความอดทน และเป็นคนที่มีความพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา บ่เคยหยุดนิ่งนะคะ มันเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น อุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงวันแรก ยังไม่มีใครรู้จักอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมากับความลำบาก อุ๋งอิ๋งได้ใช้ชีวิตหมอลำที่แบบแท้จริง ไปกับรถบัส บ่ได้มีรถตู้นะ ตอนที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาแรกๆน่ะ อุ๋งอิ๋งต้องนั่งรถบัสไปกับแม่นมติ๋ม อ่า ขึ้นเวทีก็สิมีแม่เวอร์ที่คอยประคับประคองน้อง น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีชั่วโมงบินสูง ชั่วโมงบินสูงในที่นี้ก็คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยผ่านประสบการณ์ในหลายๆสนาม บ่ว่าสิเป็นรถแห่ งานหมอลำ หรือที่อุ๋งอิ๋งทำอยู่ทุกวันณตอนนั้นก็คือถ้าว่างอุ๋งอิ๋งจะไปร้องเพลงตามตลาดนัด เพราะช่วงนั้นเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่ได้เรียนประจำ แต่น้องก็ไม่ได้ถึงการศึกษา น้องเรียนกศน.ช่วงนั้นมันก็เลยเฮ็ดให้น้องเนี่ยได้ออกไปหารายได้ช่วยแม่น้อยนะ และน้องเนี่ย ส่งข้อความมาออดิชั่นกับบอสโจเนี่ย ตั้งแต่ปีหกหกได้หกสองบ่พี่น้องอาที่ว่าบอสโจเนี่ย เคยเอาแชทของน้องอิงมาเปิดเนาะว่าอยากเกิดแต่บ่มีโอกาสได้เกิด จนปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งได้มาออดิชั่นบอสโจได้เห็นคลิปอุ๋งอิ๋งแรกก็ให้อุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นทั้งด้านหน้าเวทีอุ๋งอิ๋งก็มากับแม่หน่อยมื้อนั้นนะคะ และคลิปของอุ๋งอิ๋งตอนนั้นเนี่ย ช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนั้นยังไม่มีใครติดตามเยอะมากมายถึงขนาดนี้ แต่อุ๋งอิ๋งสามารถทำยอดวิวทะลุล้าน ตอนที่น้องมาออดิชั่น คลิปที่น้องมาออดิชั่นทั้งด้านหลังเวทีกับบอสโจ มีคนดูเยอะมากทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่อง YouTube เนี่ยยังบ่ได้มีกระแสแรงนะถึงปัจจุบันนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งแบบ มาจากที่ว่าบ่มีหยังเลย แล้วก็พอบอสโจรับน้องเนาะจากคลิปที่มีคนเบิ่งนะตอนนี้ก็น่าจะสาม สามล้านกว่าวิวแล้วเนาะที่มีคนเบิ่งน้อง นั่นแหละค่ะ จากคลิปออดิชั่นมื้อนั้นก็เฮ็ดให้บอสโจเนี่ย เพิ่นก็เห็นความสามารถของน้องว่าน้องเนี่ยเป็นคนมีบุคลิกเป็นเอกลักษณ์ เป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติ และมีเสียงที่เป็นแบบ เอกลักษณ์ประจำตัวนะคะ บอสโจก็เลยรับน้องเข้ามาในวง เข้ามาแรกๆน้องก็บ่ทันมีอิหยังแม้แต่ชุดลำก็ยังได้ขอยืมพี่ๆช่างแต่งหน้าบอสโจเพิ่นก็ได้จัดให้หรือมีคนแวะเวียนมาซอยแต่งหน้าเพราะว่าด้วยความที่เห็นน้องแล้วก็เอ็นดูน้องนะคะ พี่น้อง และน้องอิงเนี่ยก็ยังบ่ทันมีรถตู้เข้ามาใหม่ๆก็ไปกับรถบัสจนน้องเนี่ยมีพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นเยอะมาก ต่อมาบอสโจก็เลยให้รถตู้น้องมาใส่นะคะ เป็นรถตู้ส่วนโตนะคะ แล้วก็มีพ่อเอกแม่หน่อยพ่อเอกมาขับรถให้แม่หน่อยก็มาคอยดูแล และหลังๆมาก็มีพี่หมอนอิงมาเป็นผู้จัดการส่วนโต เนื่องจากว่าน้องดัง แล้วก็อยากมีคนเข้ามาถ่ายรูป อยากมีคนมาจับมือกับน้อง อยากมีคนมาพูดคุยกับน้อง เยอะมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือหนึ่งความสามารถของ น้องเนี่ย แล้วก็สอง น้องมาแบบเรียบง่าย ไม่ปรุงแต่งบ่เสแสร้งกับใครสามด้วยบุญบารมีที่อุ๋งอิ๋งสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติสี่อุ๋งอิ๋งเป็นคนใจบุญและครอบครัวใจบุญ จึงเป็นผลบุญที่เฮ็ดให้น้องเนี่ยมีวันนี้ ส่วนพ่อโจคือคนที่สร้างได้ยอดเยี่ยมสร้างศิลปินทุกคนในองค์กร แต่ความโด่งดังกับบุญวาสนาและความสามารถของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันค่ะพี่น้อง และแฟนคลับ เอฟ ซี บางคนก็ว่าฮักอุ๋งอิ๋งแล้วก็สิปันใจไปฮักคนอื่นเนี่ยมันก็ยากอยู่นะคะ แล้วก็เฮาก็มา ในส่วนของน้องโซเฟียค่ะพี่น้อง น้องโซเฟียเนี่ยน้องกระดังมาจากรายการซุปเปอร์เทนนะคะ โดยมีพี่อุ๋งอิงเนี่ยเป็นไอดอลของน้อง คือโซเฟียเนี่ยมีอุ๋งอิงเป็นไอดอล แล้วอุ๋งอิงเนี่ยน้องไปรายการซุปเปอร์เทนมื้อนั้นน้องไปร้องเพลง และอุ๋งอิงเนี่ยไปเซอร์ไพรส์และน้องเนี่ยมีความถูกตาต้องใจ กับบอสโจ และบอสโจคิดว่าหมอลำเด็กหน้าฝรั่งคนนี้เนี่ย อนาคตต้องไปได้ไกลแน่นอน ถึงตอนนี้ชั่วโมงบินน้องยังบ่สูงส่ำพี่อุ๋งอิ๋ง น้องเป็นอายุยังน้อยกว่าพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ อายุยังน้อย แล้วก็น้องเนี่ยเข้ามาในวงเนี่ยก็คือการเป็นที่บอสโจเนี่ยเห็นแววของน้องในรายการซุปเปอร์เทน เพิ่นก็เลยให้น้องเนี่ยมาเซ็นสัญญาเข้าสังกัดคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ประมาณ เก้า ปีเนาะที่อยู่กับบอสโจนั่นแหละค่ะ ก็คือตอนน้องโซเฟียเข้ามาก็สิมีคุณแม่เข้ามาดูแลเลย แล้วก็ ยังบ่ทันได้เอ่อใช้ชีวิตหมอลำ แบบแท้ๆขนาดแท้เหมือนพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ แต่ตอนนี้น้องกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และเชื่อว่าอนาคตของน้องโซเฟียเนี่ยในวันข้างหน้าเนี่ยไปได้อีกไกลแน่นอนค่ะ ก็คือมันก็สิแตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วน้องโซเฟียเนี่ยเป็นเด็กน้อยที่มีความสามารถ เป็นเด็กน้อยที่มีความขยัน ฝึกฝนอดทน มันก็เลยเฮ็ดให้บอสโจเนี่ยเห็นความสามารถในตัวน้อง แล้วก็อยากผลักอยากดันน้องให้มีอนาคตที่ดี กะเฮาก็สิเห็นนะ หมอลำเด็กหน้าฝรั่งกับน้องโซเฟียเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง คนต่อมานะคะ ล่าสุดเลยที่เพิ่งมาออดิชั่นกับบอสโจ และใส่เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านบ่ที่ขึ้นไปออดิชั่น นั่นก็คือน้องฮักแพงค่ะ น้องมาในแบบฉบับมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล มื้อนั้นน้องฮักแพงนี่มาออดิชั่นกับบอสโจเนาะ คลิป ส่วนมากเนี่ย คนจะ YouTube เนี่ยก็คือมื้อนั้นก็ติดล้าน แต่ช่วงที่น้องมาออดิชั่นเนี่ย ช่วงที่น้องฮักแพงเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็คือคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยช่อง YouTube เนี่ยมันติดกระแสมาแล้ว ติดกระแสมาตั้งแต่สมัยน้องอุ๋งอิ๋งอ่าติดกระแสมากับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วคนเนี่ยเห็นน้องฮักแพงมาออดิชั่น แล้วก็เห็นใส่เพลงของพี่อุ๋งอิ๋ง ทุกคนก็ต่างสนับสนุนและก็ชอบ และอีกหนึ่งซึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้บอสโจเลือกน้องฮักแพงก็คือน้องฮักแพงเนี่ยมีบุคลิกเป็นเอกลักษณ์และมีเสียงก้องกังวาน ก็คือเสียงน้องน่ะโอเค แต่ถึงว่าน้องก็อาจสิยังบ่ได้มีประสบการณ์หลายเหมือนรุ่นพี่อุ๋งอิ๋ง ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งก็คือน้องเนี่ยก็สิไปตาม งานรถแห่ไปตามงานหมอลำ แต่น้องบ่ได้ไปอ่าไปร้องเพลงตามตลาดนัดทุกมื้อ เพราะว่าน้องเนี่ยก็ยังเรียนอยู่ก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย นี่ก็คืออ่าสิ่งที่แตกต่างนะคะ และฮักแพงนี่เข้ามานี่ ก็ได้รถตู้เลยเด้พี่น้อง อ่าบ่ได้บ่ได้ไปอันอยู่กับรถบัสบ่ได้นั่งรถบัสวงคือจั่งน้องอิ๋งเนาะก็ยังบ่ได้สัมผัสชีวิตหมอลำที่ค่อนข้างลำบากค่อนข้างที่เป็นหมอลำที่แท้จริงนะคะน้องมาน้องก็เอ่อบอสโจก็ให้รถตู้มีอ่าคนดูแลมีช่างแต่งหน้ามีชุดมีหยังครบมาเรียบร้อยแล้วนะคะน้องอักน้องฮักแพงก็คือมีมีทุกอย่างค่อนข้างที่สิครบแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะที่เอามาบอกว่าเอ่อเทียบความดังทำไมแตกต่างกันนะคือบ่ได้ว่าผู้ใดสิดีกว่าผู้ใดนะคะ ก็คือมาเทียบว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยอ่าเพิ่นมาจาก แบบไหนเกิดขึ้นมาได้ยังไง เริ่มต้นจากตรงไหน ถึงมายืนอยู่บนคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ แต่เราก็ต้องยอมรับนะคะว่า วันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาแรงมาก เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนเป็นคนปลุกกระแสให้กับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับมามีกระแสโด่งดังอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้นะคะบอกเลยปฏิเสธบ่ได้เลยว่า เจ้าภาพที่จ้างงานเนี่ย เพิ่นอยากพ้อน้องอิ๋ง เพิ่นกระจ้างคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่เป็นเอกลักษณ์นี่เป็น signature ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเหมือนเป็นตราสัญลักษณ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวบ่แบกก็เลยเอาเว้านัวหัวม่วนกับพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่าข้อแตกต่างของแต่ละคนที่เดินเข้ามาในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง และมีอายุไล่ๆเลี่ยกัน และเป็นเด็กกำลังมีไว้ที่สิมีอนาคตไปข้างหน้าค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวโบแบกก็เลยนำมาเว้าสู่พี่น้องฟังค่ะ เดี๋ยวสาวโบแบกก็สิมีคลิปหลายๆคลิปนะคะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะอาจสิมีอ่าเป็นเรื่องราวดราม่าแน่อีหยังแน่เนาะก็พี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวอันนี้กันเด้อพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ